พระตำหนักกว๊านพะเยา พระตำหนักกว๊านพะเยาตั้งอยู่ภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพะเยา ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยกรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราพระบรมราชชนนีเสด็จมาประทับณพระตำหนักหลังนี้เป็นเวลาเจ็ดปี หมู่พระตำหนัก พระตำหนักกว๊านพะเยา เป็นพระตำหนักที่สร้างขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นพระตำหนักสองชั้น ทาสีฟ้า เป็นที่ประทับของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระตำหนักหลังที่สอง เป็นพระตำหนักที่สร้างขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นพระตำหนักหมู่เรือนไทย ยกพื้นสูง เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระตำหนักหลังที่สาม เป็นพระตำหนักที่กรมชลประทานและกรมประมง สร้างถวายในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สร้างเสร็จเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นพระตำหนักเตี้ยชั้นเดียว โปรดเกล้าให้ใช้สำหรับประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าเฝ้า พระตำหนักสามหลังนี้อยู่ภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพะเยา สำหรับการเที่ยวชมถ้าเป็นด้านนอกก็สามารถเข้าชมได้ทุกวัน แต่ถ้าด้านในในช่วงนี้เป็นการทดลองเปิด แต่สามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวเที่ยวชมได้ นักท่องเที่ยวต้องทำหนังสือแจ้งเข้ามา หากเป็นหมู่คณะจะมีเจ้าหน้าที่พาเข้าชม พร้อมกับให้ความรู้ไปด้วย ด้านในพระตำหนักมีการจัดแสดงพระกรณียกิจของสมเด็จย่า ขณะเสด็จมาจังหวัดพะเยา พระองค์เสด็จมาประทับที่นี่ทั้งหมด เก้า ครั้ง ภาพที่จัดแสดงเป็นภาพพระราชกรณียกิจขณะสมเด็จย่าทรงงานโรงเรียนตชด.เสด็จที่กว๊านพะเยา ทรงช่วยเก็บผักตบชวาในกว๊านพะเยาและทรงเล่นเปตอง หากนักท่องเที่ยวสนใจเดินทางเที่ยวชมพระตำหนักกว๊านพะเยาแบบเป็นหมู่คณะก็สามารถประสานไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพะเยาเขตหนึ่งได้